สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนในเนื้อหาเรื่อง ระบบย่อยอาหารนะคะ จากที่สัปดาห์ที่แล้วครูได้สอนเรื่องอาหารหลัก 5 หมู่ ว่าอาหารหลัก 5 หมู่นี้มีสารอาหารอะไรบ้าง ที่ให้ประโยชน์กับร่างกายของเราในการเจริญเติบโต และวันนี้เราก็จะมารู้ว่าในเมื่อเรากินอาหารเข้าไปในร่างกายของเราแล้ว ระบบย่อยอาหารมันจะทำงานยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าระบบย่อยอาหารคืออะไร และในระบบย่อยอาหารนี้มันมีองค์ประกอบอะไรบ้างที่อยู่ในร่างกายของเรานะคะ อันดับแรกเรามารู้ก่อนนะคะว่า ระบบย่อยอาหารคืออะไรคำว่าระบบย่อยอาหารก็เหมือนเป็นการเปลี่ยนอาหารนะคะ ที่เราบริโภคเข้าไปเนาะให้กลายเป็นพลังงาน โดยระบบย่อยอาหารนี้ก็คือเป็นการที่เรารับประทานอาหารเข้าไปทำให้อาหารมีขนาดเล็กลง และอาหารที่เรารับประทานเข้าไปปุ๊บอาหารมีขนาดเล็กลงนะคะ ร่างกายของเราจะนำไปใช้ พอร่างกายของเรานำไปใช้นี้ก็จะทำหน้าที่ก็คือขับพวกกากอาหารหรือของเสียออกนอกร่างกาย โดยระบบย่อยอาหารนะคะ จะมีขั้นตอนในการย่อยอาหารทั้งหมด 2 ขั้นตอนนะคะนักเรียนเรามาดูนะคะว่าขั้นตอนในการย่อยอาหาร กว่าที่อาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยกว่ามันจะย่อยแต่ละขั้นตอน มันทำหน้าที่อะไรบ้าง เรามาดูขั้นตอนแรก ก็คือเป็นการย่อยเชิงกลเรามาดูการย่อยเชิงกลเป็นยังไงนะคะ เขาบอกว่าย่อยเชิงกลนี้มันเป็นการทำอาหารให้มีขนาดเล็กลงนะคะ โดยการบดเคี้ยวแล้วก็การบีบตัวของทางเดินอาหาร แสดงว่าย่อยเชิงกล การย่อยเชิงกลในที่นี้นะคะ มันก็เป็นลักษณะเหมือนที่เราเคี้ยวอาหารเข้าไป แล้วก็คลุกเคล้าอาหาร เราเคี้ยวอาหารเข้าไปคลุกเคล้าอาหารให้มีขนาดเล็กลงนะคะโดยเราคลุกเคล้าอาหารให้มีขนาดเล็กลง อาหารก็จะถูกส่งไปที่กระเพาะแล้วก็ลำไส้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าการเคี้ยวเชิงกลนะ เป็นลักษณะที่เคี้ยวให้อาหารของเรานะคะ มีขนาดเล็กลงโดยการบดเคี้ยวนะคะ การย่อยที่2ก็คือการย่อยทางเคมี ย่อยทางเคมีในที่นี้ก็เหมือนเป็นลักษณะที่เป็นการย่อยอาหารให้มีขนาดเล็กที่สุด เมื่อกี้นี้นะคะคือการย่อยเชิงกลใช่ไหมคะ เชิงกลเป็นลักษณะการเคี้ยวอาหารให้มีขนาดเล็ก แต่ถ้าเป็นย่อยทางเคมีก็เหมือนลักษณะที่การย่อยอาหารโดยใช้น้ำย่อยนะคะ ย่อยโดยใช้น้ำย่อยชนิดต่างๆนะคะ ที่อยู่ในทางเดินอาหารเนาะ โดยใช้น้ำย่อยนี้ทำหน้าที่ย่อยอาหาร ให้เล็กลงนะคะ เราจะเรียกว่าการย่อยทางเคมีนะ ทางเคมีมันจะแตกต่างจากทางกล เชิงกลนะคะ อันนี้ก็คือลักษณะ ของ การย่อยอาหารนะคะ จะแบ่งออกเป็น2ประเภทก็คือ ย่อยทางเชิงกลกับย่อยทางเคมีนะคะ แล้วเรารู้แล้วว่า ในระบบย่อยอาหารของเราจะมีย่อยทางเชิงกลกับทางเคมี เรามาดูว่าอวัยวะในระบบ ทางเดินอาหารของเราเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรอวัยวะอะไรบ้างนะคะ ซึ่งระบบย่อยอาหารของมนุษย์หรือคนเรานะคะ จะประกอบไปด้วยอวัยวะหลายอย่างด้วยกัน ก็อย่างเช่นก็จะมีปากหลอดอาหาร กระเพาะอาหาร ตับ ตับอ่อน ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ ซึ่งอวัยวะบางอวัยวะนะคะ จะไม่มีการย่อย แต่มันจะเกี่ยวข้องกับการเดินอาหาร การย่อยก็เหมือนเป็นการย่อยโมเลกุลอาหารชนิดหนึ่งจากโมเลกุลที่ใหญ่ให้มีขนาดเล็กลง เพื่อที่มันจะสามารถซึมเข้าสู่เซลล์เราได้ และนักเรียนรู้แล้วว่าการย่อยอาหารนะคะ มันมี2แบบก็คือย่อยเชิงกลกับเชิงเคมี ตอนนี้เราก็มาดูว่า อวัยวะในทางเดินอาหารของคนเรา มันจะมีอะไรบ้างนะคะ อวัยวะแรกนะคะ จะเป็นปากหรือที่เราเรียกว่าช่องปากนะคะ อวัยวะที่2ก็จะเป็นต่อมน้ำลาย 3 ก็จะคือคอหอย 4 ก็จะเป็นหลอดอาหาร 5 ก็จะเป็นกระเพาะอาหารนะคะ 6 ก็จะเป็น ตับ ในตับอ่อนนะคะ ก็จะมีถุงน้ำดี แล้วก็ตับอ่อนนะคะ ในตับนะคะ จะมีถุงน้ำดีตับอ่อนนะคะ ถุงน้ำดีตับอ่อนแล้วก็จะมาเป็น 9 ลำไส้เล็ก 10 ลำไส้ใหญ่ 11 ทวารหนักนะคะ อันนี้ก็คืออวัยวะในระบบย่อยอาหาร หรืออวัยวะในการทางเดินอาหารของคนเรานะคะ อันนี้ก็คือครูให้ดูคร่าวๆก่อนเนาะว่าร่างกายของคนเรามีอวัยวะใดบ้างในระบบทางเดินอาหาร ทีนี้เดี๋ยวครูจะสรุปคร่าวๆก่อนนะคะว่าอวัยวะแต่ละอวัยวะ ในระบบย่อยอาหารทำหน้าที่อะไรบ้าง ระบบย่อยอาหาร ก็คือมีหน้าที่ย่อยอาหารให้มีขนาดเล็กลง โดยอันดับแรกอาหารที่นักเรียนกินเข้าไปนะคะ จะส่งไปที่ปาก ปากจะทำหน้าที่อะไร ปากจะเป็นการย่อยเริ่มต้นนะคะ ถ้าก็ถามว่าเริ่มต้น จะย่อยอาหารที่ไหน ย่อยที่ปากนะคะ โดยปากของคนเรา จะทำหน้าที่เริ่มต้นก็คือเคี้ยวอาหาร บดเคี้ยวอาหารให้มีชิ้นเล็กๆ ให้มีขนาดเล็กลง โดยในปากของเรานะคะจะมีต่อมน้ำลาย ต่อมน้ำลายในที่นี้จะทำหน้าที่ผลิตน้ำลายออกมา ก็คือเป็นน้ำลายที่เป็นเอนไซม์สำหรับย่อย แป้งหรือคาร์โบไฮเดรตนะคะ โดย น้ำลายตัวนี้นะคะจะมีเอนไซม์อะไมเลสทำหน้าที่ย่อยแป้ง ย่อยอาหารจำพวกแป้งนะคะ หรือที่เรียกว่าคาร์โบไฮเดรต ถ้าก็ถามว่าอาหารจะเริ่มต้น การย่อยอาหารจะเริ่มต้นที่ไหน จะเริ่มต้นที่ปากของคนเรานะคะ ปากจะทำหน้าที่บดเคี้ยวอาหารให้มีขนาดเล็กลง จากนั้นอาหาร จากปากมีอาหารขนาดเล็กลงแล้วก็ถูกส่งมาที่หลอดอาหาร โดยหลอดอาหารจะเป็นเหมือนท่อหรือทำหน้าที่บีบคลายตัวนะคะ เพื่อส่งก้อนอาหารให้เคลื่อนลงสู่กระเพาะอาหารนะคะ พอหลอดอาหารมันทำหน้าที่บีบนะคะ แล้วก็คลายตัว ให้อาหารที่เรากลืนมันเนี่ยผ่านลำคอลงไปนะคะ อาหารจะเคลื่อนที่ผ่านหลอดอาหาร ส่งมายังกระเพาะอาหาร กระเพาะอาหารนะคะ เมื่ออาหารมันเคลื่อนมายังกระเพาะอาหารแล้ว มันจะเหมือนมีการบีบตัว แล้วก็คลายตัว คลุกเคล้าอาหาร กับน้ำย่อยนะคะ ที่มันหลั่งมาจากต่อมไร้ท่อเนาะ ทีนี้ในกระเพาะอาหารนะคะ นักเรียนจำเอาไว้นะว่ากระเพาะอาหารของคนเราจะทำหน้าที่ก็คือ ย่อยได้แค่โปรตีนนะ ในกระเพาะอาหารจะเป็นทำหน้าที่ก็คือจะย่อยอาหารจำพวกโปรตีนนะคะ เพราะจะถูกย่อยที่กระเพาะอาหารมากที่สุดนะ สารอาหารประเภทโปรตีนนะคะ จากนั้นอาหารที่ถูกย่อยมาที่กระเพาะอาหารนะคะ จะส่งมาที่ ตับอ่อน โดยอันนี้ก็คือลักษณะของตับคนเรานะคะ ตับก็จะมีตับ มีถุงน้ำดี ตับอ่อน ตับอ่อนนี่นะคะคือตับอ่อน ตับอ่อนจะทำหน้าที่ในการผลิตน้ำย่อย ซึ่งเป็นเอนไซม์หลายชนิด ไอตัวเอนไซม์หลายชนิดเนี่ยมันจะทำหน้าที่มีบทบาทของตับอ่อนก็คือ จะทำหน้าที่ก็คือเป็นบทบาทในการย่อยอะไรล่ะ ก็ย่อยจำพวกโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมัน โดยตับอ่อนจะสร้างเอนไซม์แล้วก็ส่งไปยังลำไส้เล็กเพื่อช่วยในการย่อยอาหาร จากนั้น ตับของคนเรา ตับของคนเรานะคะทำหน้าที่อะไร ตับจะทำหน้าที่ก็คือ สร้างน้ำดีไปเก็บที่ถุงน้ำดี ตับมันทำหน้าที่สร้างน้ำดีไปเก็บที่ถุงน้ำดี และไอ้ถุงน้ำดีทำหน้าที่อะไร ถุงน้ำดีก็จะทำหน้าที่เก็บน้ำดีนะคะ ถุงน้ำดีนะ อันนี้สีเขียวๆนะคะ ที่เรียกว่าถุงน้ำดีนะจะทำหน้าที่เก็บน้ำดีที่ผลิตมาจากตับของเราแล้วเนาะ จากนั้นก็จะปล่อยน้ำดีเนี่ยเข้าสู่ทางเดินอาหารผ่านท่อน้ำดีนะคะ ท่อน้ำดีเนี่ยจะทำหน้าที่ก็คือทำให้ไขมันแตกตัวมีขนาดเล็กลงนะคะ จากนั้นถุงน้ำดีเมื่ออาหารไขมันแตกตัวมีขนาดเล็กลงแล้วจะส่งไปที่ลำไส้เล็ก ลำไส้เล็กนักเรียนจำเอาไว้นะคะว่า จะทำหน้าที่ผลิตน้ำย่อย จะคลุกเคล้าอาหารจากน้ำย่อยที่เราได้จากตับอ่อนเนาะ ทีนี้ลำไส้เล็กนะคะ จะย่อยอาหารที่ดูดซึมสารอาหารที่ย่อยแล้ว ก็อย่างเช่นพวกโปรตีนคาร์โบไฮเดรตและไขมัน ถ้าก็ถามว่าลำไส้เล็กทำหน้าที่ย่อยอะไร ก็คือจะย่อยอาหารประเภทโปรตีน คาร์โบไฮเดรต แล้วก็ไขมันนะคะ โดยระบบย่อยอาหารจะเริ่มต้นที่ปากของเรานะคะ โดยปากทำหน้าที่บดเคี้ยวอาหาร และจะสิ้นสุดเริ่มที่ปากนะคะ สิ้นสุดที่ลำไส้เล็กนะคะ ระบบย่อยอาหารจะสิ้นสุดที่ลำไส้เล็กนะ โดยการทำงานของลำไส้เล็กนี้ที่ครูได้บอกไปแล้วนะว่าดูดซึมอาหารทุกประเภทนะคะ ในที่นี้ก็คือโปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน ต่อมาลำไส้ใหญ่ ลำไส้ใหญ่นะคะ ไม่ได้มีหน้าที่ในการย่อยอาหารนะ แต่ลำไส้ใหญ่จะทำหน้าที่ในการดูดซึม ดูดซึมในที่นี้ลำไส้ใหญ่ดูดซึมอะไร ลำไส้ใหญ่จะทำหน้าที่ดูดซึมน้ำ แล้วก็เกลือแร่ แล้วก็พวกวิตามินนะคะ ก็อย่างเช่นอาหารหลัก 5 หมู่ มันมีโปรตีน คาร์โบไฮเดรต วิตามิน เกลือแร่ ไขมัน กระเพาะอาหารจะย่อยได้แค่โปรตีน ลำไส้เล็กนะคะ จะย่อยโปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน ส่วนลำไส้ใหญ่ไม่ได้มีหน้าที่ย่อยนะคะ แต่จะทำหน้าที่ดูดซึม ดูดซึมในที่นี้คือดูดซึมเกลือแร่ วิตามิน ดูดซึมน้ำ ดูดซึมแล้วจะทำยังไงคะ ดูดซึมเสร็จก็จะบีบตัว แล้วจะส่งกากอาหารเนี่ยไปยังทวารหนัก ทีนี้ทวารหนัก ในเมื่อมันได้รับกากอาหารที่ลำไส้ใหญ่ดูดซึมมาแล้ว ทวารหนักนะคะ ก็จะทำหน้าที่บีบตัว แล้วก็ขับกากอาหารออกนอกร่างกายของเรา ที่เราเรียกว่าอุจจาระนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือ ระบบย่อยอาหารคร่าวๆนะคะ ที่ครูได้อธิบายให้ฟัง โดยในระบบ ย่อยอาหารจะแบ่งออกเป็นปาก หลอดอาหาร กระเพาะอาหาร ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ แล้วก็ทวารหนักนะคะ ซึ่งระบบย่อยอาหารจะเริ่มต้นที่ปาก แล้วก็จะสิ้นสุดลงที่ลำไส้เล็กนะคะ พอนักเรียน ได้เข้ามาดูคลิปวิดีโอของครูแล้ว นักเรียนก็มาดูใบงานนะคะ ใบงานนี้เป็นใบงานเรื่องระบบย่อยอาหาร คะแนนก็คือเต็ม 10 คะแนนนะคะ จากรูปให้นักเรียนเติมคำนะคะ ว่าองค์ประกอบของระบบย่อยอาหารมีอะไรบ้างตามภาพที่ชี้ไปนะคะ จากนั้นนักเรียนจะทำใส่กระดาษ A4 ใส่กระดาษเส้น หรือจะทำใส่โทรศัพท์ หรือจะปริ้นออกมาก็ได้นะคะทำเสร็จแล้วครูจะไปสร้างลงในอัลบั้มกลุ่มให้เรา โดยให้นักเรียนเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย วันนี้ครูก็อธิบายเรื่องระบบย่อยอาหารโดยภาพรวมนะคะ ส่วน วันพุธนะคะ ครูจะอธิบายว่าในระบบย่อยอาหาร แต่ละระบบทำหน้าที่อะไร อย่างเช่นปากทำหน้าที่อะไร ครูก็จะย่อยลงลึกไปอีกนะคะ หลอดอาหารทำหน้าที่อะไร ครูก็จะลงลึกไปอีก แต่วันนี้ครูก็จะอธิบายโดยภาพรวมนะคะ ของโครงสร้างในระบบย่อยอาหาร แล้วก็การทำงานแบบคร่าวๆนะคะสำหรับวันนี้ครูขอจบการเรียนการสอนเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ